นะครับ มีใครไปเรียนมั่งยูฟ่าได้เรียนไหมอ่ะออกมาเชิญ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 ออกมาดังตรงนี้หน่อย เชิญเลย ใครอีกลูกยูฟ่าแล้วใครอีกเมื่อวันศุกร์การบ้านส่งหรือยังทำยัง
ผมยังไม่ได้ส่ง
อ่ะเมฆล่ะครับ
การบ้านเหรอครู
การบ้าน
เมื่อวันเมื่อวันเสาร์ครูผมเข้าไปแล้วมันให้ทำอะไรก็ไม่รู้
อ่ะนะครับ คือครูจะไปพร้อมๆกันเลยกับเพื่อนๆด้วย แล้วก็มีข้อสอบถามอะไรก็จะได้เล่าให้เพื่อนเอ่อจะถามเพื่อนแล้วก็เล่าให้เราฟังนะครับ ก็คือปัจจุบันนะครับเราคือยุค เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ ฟังนะครับ ตอนนี้ครูกำลังอัดอยู่นะ ถ้าครูพูดย้ำว่าครูกำลังอัดเนี่ยช่วยเงียบนิดนึงนะครับ เพราะเดี๋ยวเสียงมันเข้าไป แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าคนอื่นๆที่ฟังไปก็จะได้ยินเสียงเราไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เอ ไอ เมื่อก่อนเนี้ย เอ ไอ เราจะเห็นกันอยู่ในหนังนะครับ หนังที่เราเห็นกันประจำคืออ่าไม่เห็นก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Iron Man ถ้าชัดเจนที่สุดคือ Iron Man ใครเคยดู Iron Man บ้างครับ ยกมือนะครับ ใครไม่เคยดูเอามือลง เอ้ย ใครไม่เคยดูเอามือขึ้น Iron Man รู้จักไหม ใครไม่เคยดูครับ ไม่เป็นไร ไม่ได้ผิดอะไร เอามือลง อ่ะ ใครรู้จักโดเรมอน อ่ะ ถ้ายุคโดเรมอนเอามือลง โดเรมอนจะมีของวิเศษเสมอใช่ไหมครับ เอามือลง จะเป็นคู่หูของโนบิตะใช่ไหม นั่น นั่นคือ เพราะว่าโดเรมอนเนี่ยมาจากยุคอนาคตจึงมีของไฮเทคนะครับ วันนี้เรากำลังก้าวสู่ยุคยุคหนึ่งก็คือยุคที่ใช้ เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอน เอ ไอ มาช่วยอะไรกับนักเรียน เอ ไอ จะมาช่วยเราในส่วนหนึ่ง สร้าง สร้างความรู้ให้เราทำในในสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยเราก็จะสามารถเพิ่มเติมได้ด้วย เอ ไอ นะครับอ่าตอนที่ครูอบรมกันนะครับ ครูก็อบรมกันกับอ่าเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็บอกลองเล่าให้ครูฟังได้ไหมว่า เอ ไอ เนี่ยหนูคิดว่าเอามาทำอะไรได้บ้าง เพื่อนรู้ไหมเอามาทำอะไรได้บ้างครับ ที่เขาสอนสามคน ว่าไงครับทำอะไรนะครับ
ทำการบ้าน
ทำกันบ้านอ่ะช่วยเรานะครับทำกันบ้านได้ด้วย แปลว่าเราสามารถให้มันช่วยหนึ่งช่วยทำกันบ้าน เพื่อนยังงงว่าช่วยยังไง ช่วยทำการบ้านอ่ะช่วยอะไรอีกไหมครับ มีเพื่อนคิดว่าช่วยอะไรได้อีกบอกได้นะ มีไหม
ทำโครงงานครับ
ทำโครงงานอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับอ่าทำโครงงาน การบ้าน ทำโครงงาน โครงงาน ทำอะไรอีก ทำอะไรอีกครับ ทำเพลง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราฟังเพลงกันทุกวันนี้เราเริ่มสงสัยแล้วว่า มนุษย์เป็นคนคิดหรือ เอ ไอ คิด เราคิดว่าเฮ้ยนักศิลปินคนนี้เก่งจริงเลย เขาอาจจะไม่ได้คิดเองก็ได้นะ เขาอาจจะใช้ เอ ไอ ตัวใดตัวหนึ่งในการคิดก็ได้ วันนี้ครูจะพาหนูไปลองทำเพลงได้ด้วยถ้าหนู เรียนนะครับตามที่ครูบอก นะครับ นะครับ ครูคิดว่า เพื่อนนะครับอยากรู้แล้วว่า เอ ไอ มีตัวอะไรบ้างที่เราเรียนกันไปนะครับสำหรับวันศุกร์ก็จะมี หลักๆเลย เอ ไอ มันจะมีชื่อของเขานะครับชื่อที่เขาใช้กันนะครับ ชื่อแรกคือใช้เป็นที่นิยมเลย chat GPT ตัวที่สองคือ gamma แล้วก็ Sumo นี่เห็นไหมสร้างเพลง Suno Suno ครับโทษด้วยแล้วก็ Runway จริงๆมีอีกหลายตัว แต่หลักๆเลยนะครับที่ใช้ประจำคือ chat GPT นะครับแล้วก็ gamma เนี่ย นะครับอื่นๆเนี่ยสามตัวเนี้ย อาจจะมีตัวอื่นทดแทนได้ ครูจะพาไปดู chat GPT ก่อน นะครับ มาดูกันนะครับ chat GPT เป็นยังไง chat GPT พิมพ์เลย chat GPT ที่ Google นะครับ อืม อ่ะ chat GPT แล้วใช่ไหมครับ นี่เลือกอันนี้นะครับ อันนี้นะครับดูนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ มีคำว่า C H A T แล้วก็ G นะครับ G ตัวเล็กเนาะ G P แล้วก็ T โอ้ยเขียนผิด นะครับ นี่ดูครูซูมให้ดูนะ ตัวนี้นะครับอ่ะครูคลิกเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับมันจะให้เราล็อกอิน นะครับ ตรงนี้คุณล็อกอินไว้แล้วมันก็เลยขึ้นนะครับมันก็จะเกิดหน้าล็อกอินให้เราขึ้นมาแล้วก็ต้องกดล็อกอิน นะครับ ก็กดเลย ลงชื่อเข้าใช้ นะครับ พอเลือกลงชื่อเข้าใช้แล้ว สำหรับคนที่มี Gmail ของโรงเรียน นะครับก็ให้เลือกตรงนี้เลย Continue at Continue with Google นะครับ เลือกตรงนี้ไป Continue Continue with Google มันก็จะพาเราเด้ง แต่ของครูมันล็อกไปแล้ว มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย ปรับแต่งได้ไหม กดเป็นภาษาไทยตรงไหน นี่ตรงนี้เลือกมืดเลือกสว่าง เปลี่ยนภาษาได้ไหม เปลี่ยนได้ อ่ะ นี่เลือกภาษาตรงนี้ ครูเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ อ่ะ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาเล่นกันง่ายๆก่อนเลยว่า สวัสดีครับ คุณช่วยผมท่องแม่สูตรคูณแม่สองได้ไหม ดูซิเขาจะทำได้ไหม
มันขึ้นอย่างเงี้ย
เป็นไง เฮ้ย แล้ว แล้วถ้าครูแบบ เฮ้ย อยากรู้มากกว่าแม่สองล่ะ เอาเป็นแม่สามสิบสองล่ะ
สอนสอนครับสอนว่าสามารถถ่ายรูปจากการบ้านแล้วส่งให้เขาดูได้ไหม
ตรงนี้นะครับ สามารถทำได้ไหม ไม่รู้ต้องลอง เราอยากรู้อะไรเราต้องลองละ เราต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ เครื่องมือนี้ถ้าใช้ดีก็จะเป็นประโยชน์ แต่ถ้าใช้ไม่ดีก็เกิดเป็นโทษได้ เช่น ใช้ เอ ไอ ในทางที่ผิดคืออะไร เอาไปทำเป็นการบ้านเราไม่ต้องคิดละ แต่ถามว่าดีไหม งานเสร็จเร็ว แต่เราได้เรียนรู้ไหมครับ
ไม่
นั่นคือสิ่งที่ผิดแต่เราชอบใช้กัน ใช่ไหมครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเราใช้นะครับ เครื่องมือนี้ถามอะไรได้อีก ครูทีรู้จักไหมลองดูสิ เผื่อเขาจะรู้จัก รู้จักครูทีสอนคอมไหม ไม่ เห็นไหม อ่ะลองพิมพ์ดูสิ ครูที ดอท โอ อาร์ จี ล่ะ นั่นไง เฮ้ย เขารู้จักอยู่นะ เขารู้จักครูอยู่นะเนี่ย ก็ไม่ดัง ก็ดังไม่เบาเหมือนกันนะเราอะ เออ อ่ะ ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเขารู้จักนะครับ เขาบอกเลยว่าเป็นแหล่งข้อมูลอะไรนะครับ ทำหน้าที่อะไร มีประโยชน์สำหรับคุณด้วย อ่ะ ต่อมา ถ้าครูได้รับมอบหมายให้นักได้เป็นนักเรียนแล้วกัน แล้วอยากรู้ว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากเขาได้คือ ได้รับมอบหมายจากคุณครูมาว่า อ่ะ คุณครูคอมพิวเตอร์บอกว่า ไปทำรายงานมา สิบหน้า เรื่องหุ่นยนต์ เราก็เฮ้ยไม่ได้แล้ว ไปหาข้อมูลที่ไหนดีอะ Google เหรอเหนื่อยไปเราก็มา สวัสดีมันก่อน ก่อนอื่นสวัสดีครับ คุณ เราต้องบอกก่อนคุณเป็นคน ที่เก่ง มาก เกี่ยวกับการทำโครงงานคอมพิวเตอร์เขาว่าวิชาคอมพิวเตอร์ไงแต่ถ้าครูจะเปลี่ยนเป็นโครงงานวิทย์ได้ไหมก็แค่พิมพ์ว่าวิทยาศาสตร์ใช่ไหม วันนี้ครูอยากทำโครงงานคอมพิวเตอร์ ผมจะมอบหมาย งานให้คุณ สั่งแล้ว เหมือนคุณครูสั่งเราอะ เราก็ไปสั่งเขาต่อว่า มอบหมายงานให้คุณ ทำรายงาน เรื่องคุณครูสั่งเรื่องอะไรไปเมื่อกี้นะ หุ่นยนต์ไหมเหรอ หุ่น หุ่น ยนต์คือ อะไร ทำเป็นสไลด์ สไลด์ใช่ไหม เพื่อใช้ในการนำ เสนอ แล้วก็สุดต่อท้ายด้วยว่า คุณเก่ง ผมว่า สบายมากแน่นอน คุณทำได้ ประโยคแรก ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับอันนี้ครูจะอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับครูจะอธิบายนะ ตรงนี้คือ พูดเปิดแล้วก็ บอกเขาว่าเขาอะมีความสามารถอะไร เอ ไอ เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาอะเขาเก่งหลายด้านแต่เขาไม่รู้ว่าเราอะจะใช้เขาทำอะไร ถ้า เราบอกว่าเกี่ยวกับเห็นไหมเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เขาก็จะรู้แล้วอ๋อฉันคือคนที่เก่งด้านนี้เขาก็จะไปเอาดึงข้อมูลในส่วน อ่าคอมพิวเตอร์มาอย่างเดียวแต่ถ้าหนูไปพูดรวมๆเขาจะสเปะสปะไปทั่วมันก็จะเสียเวลาแต่ถ้าเราสั่งเขาครั้งเดียวว่าอ่ะ คงอ๋อเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เว้ยอ๋อรู้แล้ว เสร็จปุ๊บเรามอบหมายงานคือสั่งละให้เขาทำอะไรรายงานนะทำเป็นสไลด์อ่าเมื่อกี้ครูเขียนผิดด้วยนะทำเป็นสไลด์ สิบสไลด์ สิบสไลด์นะ แล้วก็ชมเขาว่าคุณเก่งมากงานนี้คุณสบายแน่อันนี้คือคำชมแล้ว นะครับ แล้วก็พิมพ์ต่อว่าล่ะ ส่ง มาให้ผมเลยผมต้องการ ด่วน อันนี้คือเรากดดันเขา นะครับพวกนี้เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า P R O M P T เขียนผิดป่ะ ถูกไหม
ตัวอะไร
พร้อมรู้จักไหม พร้อม เดี๋ยวขออนุญาตดูนะไม่อยากสอนลูกศิษย์ผิดๆนะครับ เขียนคำว่าพร้อมผิดไหมเนี่ย P R O M พร้อม
เจอไหมของผมอะ
อะไร
ที่ชาร์จผมอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ชาร์จอยู่เนี่ยของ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 ผม
แป๊บนึงนะ อ่าใช่แล้ว
ที่อยู่ผมและของ
ใช่อ๋อผมคิดว่าหามาหาที่ชาร์จ iPhone อ่าเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วครับอ่ะ ตรงนี้นะครับคือพร้อม ถ้าเราอยากรู้เพิ่มเติม ก็ก็นี่ไงลูกสาวเอาลูกสาวไปคนหนึ่ง อ่าเจ้า เจ้าออมเนี่ย เอาไปไหม
ต้องใส่ชุดนักเรียน
ต้องใส่ชุดนักเรียนไม่มีเลย เออนี่ก็ได้นะ เนี่ย โต้ก็ได้
โต้ค่ะโต้ค่ะ โต้ไปดิมึงบอกมึง
มันจะดังเลยนะ
โต้ เขาให้ทำงานเหรอวะ
ทำบิลบอร์ด ขึ้นหน้าโรงเรียน
คนดังเลย
บิลบอร์ดหน้าโรงเรียน
นี่ก็ได้นะ ยูฟ่าก็ได้ ยูฟ่าก็น่ารัก
ว่า
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ ครูเจน
ไอเมฆ ไม่ไป
อ่ะ ต่อนะครับ อ่ะครูต่อนะ เอาครูอัดคลิปต่อนะ หนึ่งสองสามเริ่มเลยนะพร้อม พร้อมคือ ชุดข้อมูลข้อมูลหนึ่งนะครับ พร้อมจะกำหนดอะไรเรานึกภาพคำว่าพร้อมมาจากไหนพร้อม เราจะแต่งตั้งตัวละครตัวละครหนึ่ง สมมุติว่าวันนี้ ครูรับมอบหมาย ให้เป็นผู้กำกับ ละครลูกเสือ เรื่อง กระต่ายกับเต่า เอาเรื่องง่ายๆเลย เอาคนที่หนึ่งเป็นกระต่าย อีตรงนี้แหละเขาเรียกว่าพร้อม กระต่ายจะต้องมีลักษณะยังไง อ่าแต่งตัวนิสัยท่าทางเหมือนกันครับที่ครูทำให้เขาเนี่ยเพื่อให้เขารู้ว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรให้เรา เขาถึงเรียกว่าพร้อมนะครับอันนี้ครูพูดมวลรวมง่ายๆให้เรานึกภาพออกง่ายๆ นะครับเราต้องคิดก่อน เช่น อยากให้เขาเก่งด้านฟุตบอลแล้วคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลก็ถามเขาไปเลยถ้าเราอยากจะเตะฟุตบอลแบบนี้จะทำยังไงคุณครูคือผู้เชี่ยวชาญทางด้าน การทำอาหาร คุณจะทำข้าวผัดที่อร่อยที่สุด มิชลินห้าดาว ให้ผมโดยจะบอกสูตรพิเศษให้ผมปุ๊บเขาก็จะทำสูตรให้เราเลย เวลาแม่สั่งคุณครูสั่ง อ่ะ ทำกับข้าวเป็นไหม อ้าว นี่ครับ ลองดูนะ อันนี้เราลองดูสไลด์ก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะพิมพ์ให้ดูปุ๊บ มาเลยเห็นไหม เห็นไหม สไลด์ที่หนึ่งมาเลย ครูรู้สึกมันช้าๆหน่วงๆแปลกๆก็จะเป็นที่สอง อืมมาแล้ว ไหม สิบสไลด์ ไม่ต้องคิดเองไม่ต้องไปหาข้อมูลแล้ว เขาทำมาให้เลย เห็นไหมตัวเครื่อง Body Sensor ประวัติของหุ่นยนต์เริ่มจากแนวคิดเมื่อทศวรรษที่สิบห้า โดย เลโอนาร์โด ดาวินชี นะครับพัฒนา เนื้อหา เอ ไอ เห็นไหมควบคุมอัตโนมัติประมวลภาพ Processing Internet App of Things เห็นไหม อินเทอร์เน็ตสรรพสิ่งหน้าสไลด์ที่สี่ข้อเสียค่าใช้จ่ายสูง ทดแทน บางส่วนของมนุษย์เห็นไหมพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินเทคโนโลยีมากเกินไปอนาคตแนวโน้ม หุ่นยนต์เรียนรู้ตัดสินใจได้เอง สรุปหุ่นยนต์มีบทบาทสำคัญต่อสังคมโอ้โหสบายเลย ถ้าครูส่งมาแบบนี้นะครูให้เต็มสิบเลย ยังไม่เสร็จ เราอยากได้สไลด์สวยๆครูแนะนำอีกโปรแกรมหนึ่งคือ gamma gamma แล้วใส่ต่อท้ายไปด้วยว่า เอ ไอ นะครับดูครูพิมพ์นะ นี่ครูพิมพ์แค่นี้นะ นี่เห็นไหม เลือกอันแรกเลยนะครับ นะครับ เลือก new นะครับเลือก part วางเลยครูวางเลยนะปึ๊บเดี๋ยวเอามาใหม่ก่อน มาวาง แบบนี้เลย นะครับครูเอาคำว่าปกออกเอาคำว่าสไลด์ที่หนึ่งออกนะครับ เอาคำว่าสไลด์ออกนะครับตัวนี้ออก อ่า ออกไป อ่า นี่ครับกด connect อ่า continue เลย อ่ามันบอกว่ามีคำพูดแก้ไหมอ่าเราแก้ตัวนี้หน่อย มีอะไรแก้ไหมเอ่ยไม่มีนะไป โอ้ยโอ้ยผิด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  เดี๋ยวนะ ครูเอาแค่กี่สไลด์เนี่ย สิบสไลด์นี่นะ total card ใช่ อ่าครูอยากได้ template แบบไหนอยากได้สีอะไรอ่ะครูอยากได้สีเขียว นะครับ generate เลย เลือกธีมแล้ว มาแล้ว เป็นไง
อย่างนี้โต้ไปทำนี่
หมายความว่าเราทำสไลด์นำเสนอส่งคุณครูได้แล้ว ครับนำเสนอเลยคุณครู นี่ นะครับ
อะไรนะ
เป็นไงครับเราใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ ห้านาทีหรือสิบนาที เราได้ ชิ้นงานส่งแล้ว ต่อมาครูอยากจะบอกว่า ถ้าเราทำเป็นเรื่องอื่นล่ะ เมนูอาหาร ส่งได้แล้ว หรือ วิชาเรียนอื่นๆเร็วไหมครับ ไม่ต้องไปหาข้อมูลเองเลยนี่ตอบได้ด้วย ประเภทหุ่นยนต์อุตสาหกรรมดูแลบ้านวิจัยครบเลย นี่เห็นไหม ตัวเครื่องควบคุมแหล่งพลังงานเซ็นเซอร์ นะ อุตสาหกรรมปัจจุบันหลากหลายเห็นไหม มี เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์มาแล้ว ครูใช้ตรงนี้สอนหนูได้เลย เนื้อหานี้สอนหนูได้ด้วย นี่ไง นะครับ นี่คือประโยชน์ของ เอ ไอ ทั้งหมดนี้นะครับเราจะต้องมี Account Google ของทางโรงเรียนเพื่อเข้าไปใช้งาน ซึ่งเรายังไม่มีซึ่งเดี๋ยวครูจะ สร้างให้ นะครับคนที่ได้รับการสร้างแล้วจะเป็นแบบนี้ มาดูก่อนนะ แบบไหนนะ นี่ ผมหาก่อน ถ้าสร้างแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ อยู่ไหนนะ นี่ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ นะครับรายชื่อคนที่เขามีรหัสอีเมลเป็นของโรงเรียนแล้ว นี่ก็คือจะมีอีเมลโรงเรียน นะครับ ตามนี้เลย นะ โดยอิงจากเลขประจำตัวนักเรียนของเรา นะ นี่ แบบนี้เลย ถึงจะเข้าไปใช้งานได้อ่ะ ครูจะสั่งเลย งานของครู ให้เรา ทุกคนนะครับ สร้าง นะครับเข้าไปลงทะเบียนในนี้ นะครับคลิกที่ เอ ไอ for Student นะครับแล้วจะเจอตรงนี้ขึ้นมา แล้วไปที่ ลงทะเบียน เอ ไอ ลงทะเบียนบอกเลย เด็กหญิงเด็กชายใส่ให้ถูกใส่ครั้งเดียว นะครับ แล้วก็เลือกโรงเรียนเลือกจังหวัด อ่าลองดูนะโรงเรียนอะไรครับ
กอพิบูลอนุสรณ์
หินกองเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์ผิดครูก็จะพิมพ์ไว้ให้ หินกอง พิบูลอนุสรณ์นะครับจังหวัดสระบุรี สองอันนี้นะครับ ชื่อไม่เป็นไร แต่ว่าตรงนี้ผิดไม่ได้ครูใส่ไว้ตรงนี้ให้ก่อน อ่าเดี๋ยวครูใส่ไว้ให้ กันผิดกันพิมพ์ผิด นะครับอ่าใส่ไว้ให้ละ จังหวัดก็ใส่ไว้ให้อ่า จังหวัดก็ใส่ไว้ให้อีก จังหวัดสระบุรีพิมพ์ถูกอยู่แล้วนะครับ ชื่อพิมพ์ถูกอยู่แล้วกดส่ง นะครับส่งเสร็จ กลับมาที่ตรงนี้ เลือกส่งการบ้าน พร้อมรับเกียรติบัตร คลิก ส่งการบ้าน ใส่ชื่อใส่ อะไรเนี่ยไม่ ไม่ต้องใส่คำนำหน้าอ่ะโอเค คำนามอื่นๆอ๋อไม่เป็นไรเราไม่มีอื่นๆอยู่แล้วก็เลือกเลยเด็กหญิงเด็กชาย แล้วก็ใส่ชื่อเรา สมมติครูชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ก็ธีรพัฒน์ ยายระยะนามสกุลใส่ในนี้ด้วยเลยโรงเรียน ใส่ ตรงนี้ครับสำคัญ เป็นโจทย์ที่ครูให้ทำตอนนี้เลย จงสร้าง Presentation โดยใช้ เอ ไอ gamma ก็คืออันเนี้ยนะครับ ไปไหนแล้วนะ ครูกดไปไหนแล้วนะเมื่อกี้หายไปแล้ว อันที่ครูให้ทำเมื่อกี้เนี้ย แล้ว Import มาเป็นไฟล์ PowerPoint ไฟล์ครูหายไปไหนแล้วนะเมื่อกี้เนี้ยเอา ขอโทษนะครับ เจมมานี่ ดูก่อนนะ อ่ะเมื่อกี้ครูกด Present ใช่ไหมครูสอนต่ออีกนิดนึงกดคำว่า ดาวน์โหลดตรงไหนนะ Export เห็นไหมจุดสามจุดข้างบน จุดสามจุดข้างบนตรงนี้ นะครับแล้วกดคำว่า Export นะครับ กดปึ้ง กดคำว่า PowerPoint กด ดาวน์โหลด แล้วก็กดดัน มันกำลังสร้างอยู่นะครับรอมันนิดนึง ดูสิเป็นยังไงมั่ง อ่าเรียบร้อยเห็นไหมรอมันเฉยๆเลยแล้วมันก็ได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ได้ไฟล์มาแล้วเขาบอกว่ายังไงกลับไปดูหน่อย หลังจากอัปโหลดการบ้านฟอร์มเสร็จหนึ่งไฟล์เห็นไหมให้นักเรียน จำนวนสิบหน้า สไลด์เมื่อกี้นี้ก็คือสิบหน้าแล้ว ดังนั้นการสั่งการใช้งานครูก็บอกไปแล้ว ดังนั้นอัปโหลดขึ้นได้เลยคลิกดาวน์โหลด อัปโหลดขึ้นไปรอก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับรอแป๊บหนึ่ง กดเรียกดู ดาวน์โหลดจะอยู่ที่เราดาวน์โหลดมามันจะไปอยู่ที่ตรงนี้ครับเครื่องหมายดาวน์โหลดตรงนี้เลย เห็นไหม เนี่ย นะครับ เราก็จะไปเลือกไฟล์นี้ไงเมื่อกี้นี้ที่เราดาวน์โหลดมา โอเคครูไปเลือกแล้วนะปึ๊บ รอ เสร็จปุ๊บ เวอร์ชันล่าสุดจับจุดค้างอะไรเนี่ยเป็นคำตอบ อ่ะ อ๋อเขาปรับปรุงเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอะไรอ่ะ อะไรนะ เอาใหม่ กดเอาใหม่ เหมือนเดิม เลือกไฟล์ อัปโหลด ส่งเลยครับ งานครูคืองานนี้เลย นะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะสร้าง อีเมลให้ทุกคนนะครับแล้วให้เราจดบนหน้าจอนะครับทุกคนเลย นะครับ เอาล่ะ พร้อมนะ พร้อมนะโอเคครับเดี๋ยวครู ปิด